ที่เป็นทางตามมาว่าเอาแต่ว่าเอากลางก่อนมากลางมาแล้วก็ข้างในก่อน
หาไม้มาเขี่ย ไม่ใส่มาเขี่ย
ร้านน้องแก้มค่ะ ปากทางห้องฮีค่ะ
คือว่าต้องเอาไก่ย่างยางตลาดมาก่อน
ที่หนูถ่ายลงเป็นมือค่ะ อาหาร เย็นนี้สับไก่นะ สับไก่ไหนล่ะ ได้แต่แม่
เอาของแม่ก่อน
ข้างในเลยค่ะ
เอาจานในก่อนจาน เอาเลยเตรียมเลยหั่นไว้ลูก เร็วเร็วเร็วลูกมาแล้ว เล่งหัวแม่แม่ปวดหัวแล้ว
เดี๋ยวดิฉันให้แม่ก็ต้อง
เป็นห่วง เอาข้างในก่อน ขอข้างในก่อนเปลี่ยนกับตีตุ้มข้างในกู จัดไว้ สามอย่าง
เดี๋ยว
อันนี้ยำไส้กรอกปลานะครับเนาะกาฬสินธุ์เนาะ
ตัวนี้คือเอาเห็ด เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาทิชชู่ออกก่อน8 กิโล ที่แรกเอา5 กิโลบอกเช่นว่ามาเพิ่มไป
อันนี้กระแดกชิมเลย
ได้ค่ะ ใส่น้ำมะนาว
ลวกแล้วเป็นแม่
สุกแล้วค่ะ
ใส่น้ำมะนาวไข่มดแดงสุกแล้วนะคะ ลวกสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่มะนาวใส่ข้าวคั่วนะคะ
ข้าวคั่วแต่เยอะหน่อยเพราะว่าปริมาณเยอะ
ไข่เยอะก็ต้องใส่ข้าวคั่วเยอะตามปริมาณนะคะ พริกยังไม่พริกไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะค่ะ
เผื่อคนทาน
เอากลางๆค่ะ
อาหารชั้นสูงค่ะ หากินยากนะคะ โลละพันค่ะ โลละพัน หาทานยากค่ะ
มาชิม
เอาช้อนมาชิม
จานสำหรับไข่มดแดงอยู่ไหน ชิม อร่อยจ้า
โตพอนอนใหญ่พร้อม เอาสิ
ก่อน
พ่อเอาช้อนมาหน่อย
เปรี้ยวไปหน่อย
อร่อยครับ
เปรี้ยวเหรอ จืดไหม
อร่อยค่ะพอดี
แก้วกับแก้วหน้าเอาตามตาม
แจงแจงที่หลายยังแซ่บต้องอัพคอนเทนต์นะไม่ได้หายไปไหน
อันนี้จานใส่ไข่เจียวนะเนี่ย
เนี่ยนอกจากยำมะเร็งต้องมีไข่เจียวนะคะที่ไม่กินอ่ะ
ผิวผิวอีก
ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยของสูงนะครับ เมนู ยำไข่มดแดงนะครับผมชาวกาฬสินธุ์ สุดยอดครับ มากาฬสินธุ์ต้องกินอาหารมื้อหนึ่งกาฬสินธุ์นะครับผมในตัวนะครับผมครับ
มันจะสุก
ใส่เลยเลยครับโอเคครับ
รุ่นนี้ถ่ายได้ยังถ่ายแล้ว
ถ่ายก่อนเพื่อนเลยครับคนนี้ครับ
ก่อนเพื่อนเรียกกันลูกไข่เพื่อน
โอ้ยนอกจากเตรียมยำมะเร็งก็พูดบาป
ไข่มดแดง
ส่วนไข่มดแดง
ครับผม มืออาชีพครับมืออาชีพ
มืออาชีพพอก่อน ซอยเตรียมแม่งลาไปนั่นนี่ ได้ใช่เบิด
ล้างแล้วนะคะนี่
ล้างเรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยแล้ว
เอาไปว่างหันก่อนนาราจารย์มั้ง ใส่ เดี๋ยวมันก็ หอมหอม จะหมดเลย
ถ่ายรูปหน่อยนะไม่เข้ากล้องเลย
เข้ากล้องเลย
เป็นถิ่นกุ้งก้ามกรามค่ะ อร่อยกว่าทุกจังหวัดเลยค่ะ ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่นะคะ ถ้าท่านใดมากาฬสินธุ์ต้องได้ทานกุ้งนะคะ ถ้าไม่ได้ทานกุ้งถือว่าไม่ถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ใจถ่ายรูปได้ครับ แต่ไม่
พี่มาทางนี้ครับพี่มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ คุณแม่ครับคุณแม่
สวัสดีแม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คุณลุงครับ อดีตสสวิทยาภูมิแก้งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คุณแม่ครับท่านนายก
ครับ
อันนี้คุณลุงอดีตสสสมัยไทยรักไทยครับ
โอ้ครับโอ้
อันนี้คุณน้า
ครับ ขอบคุณมากครับ
อดีตสวครับกาฬสินธุ์
FC ท่านครับ
ให้ที่มือเลยแล้วพี่ให้ที่มือแล้วพี่หันมาทางนี้ได้ถ่ายรูปพี่ให้ที่มือแล้วพี่หันมาทางนี้
มือแล้วหันหน้าทางนี้
คุณก็เท้าคุณเน่า ตัวหายแล้วเหรอ
มัน
ดีขึ้นเหรอ
มัน
พออุ้มไม่ต้องมัดกันเลยพี่ให้ที่มือเลยพี่
พูดเพื่อนเรียนที่กรุงเทพด้วยกันครับ
พูดคำก่อนวันหนึ่ง
ขออนุญาตท่านครับ
เร็ว
ๆนะแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปเลยพี่จะได้ไปทานข้าว
พูดให้ท่านลูกชายลูกสาว
ครับไม่ต้องฝากเลยโอ้ยท่านสบายมาก
ได้พี่ขยับด้านนี้เลยพี่เอามาขยับถ่ายรูปเลยครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึง
ลูกชายครับ นายกรัฐมนตรีนะลูก
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตครับโอ้ยแต่ก่อนได้ยก อุ้ยน้ำตาไหล นี่น้ำตาไหลเลยครับ
เดี๋ยวเลยป่ะจะได้เร็วจะได้เร็ว ไม่ต้องปวดเด็กนี่มาเลย มาเลยให้ที่มือให้ที่มือหันมาหันมาโอเคหันมาหันมาเลยโอเคมา ให้ที่มือบ้างอะไรบ้างครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ให้ที่มือได้นะที่มือได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทำไมที่ติดเป็นนกยูงหมดเลย
มานะครับมานะครับ
ขอบคุณครับ
ครับไปเลยครับ
ท่านนายกท่านนายก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กินเลยกินเลยกินเลย
มาหอดจ้า
ไม่เอาเหรอ